เอาเพื่อนสนแก้ว
เดิน
ส้นส้น โอ้บ่ได้พอกันเดินเว้ย เป็นไดสบายดี
ทำไม
กินไปกินมาเขาอยากร้องเพลงไหมตัวร้องได้ปะ
ลองเลย
โตเป็นลูกแพ้เด้อเขาสิเป็นไหมไทยเลย
โอเค
โอเคปะ
โอเค
เราหมดว่ามันบ่ถึงเสียว่าขอเล่ากลมหนึ่ง ใครว่าท่านบ่ถึงต้องมีคู่มีใครมาบ่เนาะ
งานเนี่ย
ร้องเพลงมันต้องมีคู่ใครจังเสียงมันสิ
งานเนี่ย
มวนเฮาขึ้นก่อนเด้อเพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียว
กินเหล้ากลมเดียวบ่เมาหรอกเพื่อนเอ้ย
เมื่อวานนี้แอนแต่การมีคู่เชย
กินเหล้ากลมเดียว
อย่าทำมุกอย่าของสิล่ะ จังแล้วจังแล้ววันนี้จังแล้ว จังแล้ว
มึงก็อย่ากันแห้งไร
ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมเอาขึ้นไหม
เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียว
กินเหล้ากลมเดียวบ่เมาหรอกเพื่อนเอ้ย
เมื่อวานนี้แอนแต่งงานมีคู่เชย
แต่งก็แต่งทางแม่มัน
นั่นเอาเว้ย
ลองต่อเลยต่อเลย
เขากะเลยอกหักทั้งสองคน
โอ้โอ้โอ้หักกระทางกูตี
เฮ้ยมันอยู่ในเนื้อเพลงด้วยเหรอแอนเนาะแอนทำได้แอนจอมโหด
กินเหล้ากลมเดียวบ่เมาหรอกเพื่อน
จะไปอย่าไปโทษแอนเลยบักสาย
กินเหล้ากลมเดียวบ่เมาหรอกเพื่อน
เพราะไผๆก็อยากจะสบายตั้งใจตั้งใจเพื่อน
กินเหล้ากลมเดียวบ่เมาหรอกเพื่อน
เอ้า มันมันยำยังสิมันมันไอ้มันกินม่วนเถอะเว้ย เนี่ยหอดใส่ระบาดเนี่ย
กูท่องมาคำเดียว
เฮากะเลยอกหักทั้งสองคน เอาที่เรา
กินเหล้ากลมเดียวบ่เมาหรอกเพื่อนเอ้ย
มันมันเฮ้ยหมอเขา
เสียเสียได้กัน
เขาว่าไม่สิโจเพลงบ่ดีวะ
เพลงลองไหม
จบ
อ๋อลองพุนพุนพุนไหมพุนไหมพุนไหมเขาว่าเขาว่าตัวบ่เมาเด้
จบจบตามแม่มัน
บ่ได้เอาโดนโดนพอกันเขาต้องร้องเพลงนี้ได้แอนหนอแอนทำได้แอนจอมโหด
กินเหล้ากลมเดียวบ่เมา
บ่เมาจะได้เว้ย
เอาอยู่อันเดียว
นาสันอยู่ว่าสัน เอาจังสีโนเสียวจักกลุ่มกลมสักลาสาวล่วงให้ห่วงหายเหมิดเปลี่ยน
เอาแม่มัน ยักแบดกลมลงอยู่
เอาแปดกับแปดแต่ว่าตัวเลี้ยงเด้
ว่าจบแล้วเว้ย
บ่จบหรอกเว้ยเขาว่า เฮ้ยเขาว่า มันก็ลองน้ำกัดอยู่นะตะกี้อยู่เสียงอีสานไหม
กูกูไปรอมึง
มาตอนนี้ลองดูดูน้ำกูโมนีนี่ เอ้ยอย่ามาแก่ เอาสดแก้ว